ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาวเกษตรทุกท่านครับมื้อนี้พามาชมสวนทุเรียนครับ หลังจากที่ พ่นน้ำหมัก Em สูตรครูสะเอ็มนะครับ สลับกับสูตรนะกำจัดเชื้อรา สิบห้ามือครั้งหนึ่งครับ ผ่านมาสองเดือนนะครับ พามาชม ผลงานเบิ่งครับเป็นแนวใด นี่ครับ ตอนนี้ที่เคยใบเหลืองเนาะครับเนาะ เคยใบเหลืองใบหลวงครับ พ่นน้ำหมัก Em สูตรกำจัดเชื้อราลง ใบมันก็ร่วงเกือบเบิดแล้วครับ หลังจากนี้เดือนที่สองแล้วครับนี่ แทงใบใหม่ขึ้นมานะ ใบก็ถือว่า งามอยู่ครับ แต่ใบบ่ทันแก่นะ ต้นก็เขียวงามอยู่ครับ บ่ทันได้ฉีดยา สารเคมีเลยครับตอนนี้ ทดลองพ่นน้ำหมักเบิ่ง ตัวนี้เป็นใบเก่ามันนะครับใบเก่ามันบ่ทันร่วง แต่ก่อนเป็นแบบนี้บ่แม่นเบิดต้นครับ มันจะแห้งๆน้ำขอบใบน้ำปลายใบ พ่นน้ำหมักเข้าไปมันก็ร่วงร่วงเกือบเบิดแล้วครับ จะเหลือแค่นี้แหละบ่ทันร่วง ครับ กำลังแทงใบใหม่แทงยอดแทงใบ ขึ้นมาก็ถือว่า ไข่กว่าเก่าครับ เบื้องต้นนี่ก็ แตกยอดดีครับ แม่กินครับพี่น้อง บ่ได้พ่นยาเคมี ต้องพ่นยาเคมีพวก ป้องกันแมงครับกินแต่ขี้ใส่พร้อม เต็มใบ แตกยอดดีครับ ต้องใส่สารเคมีซอยครับเพื่อรักษาใบบ่ให้มัน ถูกแมงทำลายหลายเนาะครับเนาะ ก็สิเอาชีวภาพมันก็ต้องพ่น บ่อยๆครับ พ่นสองสามมือพ่นสองสามมือพ่นพ่นละครับถ้าชีวภาพ มันบ่ค่อยมีเวลาเนาะครับเนาะ แล้วแต่เวลาผู้ใด เหมาะสม บริหารจัดการเอาครับพี่น้อง หรือว่าผ่านอยู่ครับ น้ำหมัก Em สูตรครูสะเอ็ม สิบห้ามือเท่านึงครับ น้ำหมักลิตรหนึ่งต่อ น้ำยี่สิบลิตรครับ ผลใบกับลำต้นลงดินน้ำแน่ ต้นที่บ่เคยแตกยอดก็แตกดีอยู่ครับ เป็นยอดตายครับแมงกัดมัน พวกดวงทั้งหลายเลยครับกินเปลือกมัน บ่ได้ฉีดยาโดนครับ ตอนนี้กำลังแตกยอด แม่งทำลายใบมันหลายพด กำลังมาตัดหญ้าครับ กำลังตัดหญ้า เดี๋ยวสิทดลองใส่ ปุ๋ยคอกเบิ่งครับ ใส่ขี้งัวเบิ่งขี้งัวขี้ไก่ครับ มันสิแตกต่างกันบ่ จั่งใดก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง ชมสวนทุเรียนหน่อยมันสิผ่านมันได้กินหน่วยบ่นี่ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ